ปล่อยลูกบอลที่ความสูง สอง เมตร เมื่อบอลตกกระทบพื้นสูญเสียพลังงานไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกบอลจะกระดอนขึ้นสูงจากพื้นเท่าใด ตอนนี้เรามาทำความเข้าใจกันนะครับว่าที่มันสูญเสียพลังงานไปทำไมมันถึงสูญเสียพลังงานไป เพราะว่าสังเกตดูนะครับ ลูกบอลตกพื้นดังป้องอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันก็มีความร้อนเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ ถ้าผมว่าเรา ขว้างแรงๆเนี่ยเราจะยิ่งสังเกตได้ดีว่ามันต้องมีความร้อนสูญเสียไปใช่ไหมครับ เพราะนั้นทั้งเสียงและความร้อนมันก็คือสูญเสียไปเท่าไหร่ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคราวนี้มาคิดดูว่าเหลือเท่าไหร่ครับ นี่ เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ใช่ไหมครับ ถ้าบอกว่ายังนึกไม่ออกนะครับ ให้เราทำอย่างนี้ครับ ให้เราค่อยๆคิดครับว่ามีเหตุการณ์ก่อนใช่ไหมครับ กับเหตุการณ์ หลังใช่ไหม ก่อนกระทบพื้นก็คือเป็นครับสูงจากพื้นสองเมตรนะครับ โอเคไหม พอหลังกระทบพื้นครับอ่ะ ใช่ไหมครับ ก็กระดอนขึ้นมาครับ x เมตร เห็นไหม คราวนี้ครับ ตรงที่ชนกับพื้นเนี่ยนะ ตรงนี้ครับชนกับพื้น มันก็ได้สูญเสียพลังงานไปนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะหายไป นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ มันก็เกิดเสียงขึ้นมานะครับ เกิดความร้อนขึ้นมา คราวนี้ครับมาดูนะครับว่า ตรงนี้มีพลังงาน ศักย์นะครับ static นะครับ หลังเนาะ จะเท่ากับอะไรครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานพลังงานศักย์นะครับ ก่อนนะฮะ นะครับ เหลือแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขียนมาเป็นสมการให้สวยๆนะครับ พลังงาน ศักย์หลังนะครับ จะเท่ากับ เจ็ดสิบส่วนร้อยนะครับ ของพลังงานศักย์ก่อนนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นพลังงานศักย์หลังก็คืออะไรครับ เอ็ม จี เอช หลัง อันนี้คือ เจ็ดสิบส่วนร้อยนะครับ ของ เอ็ม จี เอช ก่อน นะครับ M M G G คือตัดกันไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบส่วนร้อยคูณกับอะไรครับ ก่อนใช่ไหมครับ ก็คือสองเมตรนะคูณสองเข้าไป อันนี้คือความสูงหลังนะครับ ก็คือ อันนี้ตัดกันไปเนาะเจ็ด สอง สิบสี่ใช่ไหมครับ ก็คือ หนึ่งจุดสี่ เมตรใช่ไหมครับ ตัวนี้เรามาทำความเข้าใจนะครับ คำตอบของเราคือ หนึ่งจุดสี่ เมตรใช่ไหมครับ ตรงนี้ หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ เป็นไปได้ไหมครับที่ว่า เราปล่อยมันลงมานะครับไม่ได้เคลื่อนนะครับปล่อยมันลงมาแล้วมันจะกระดอนกลับมาที่เดิม คิดว่าเป็นไงครับ ต่อให้มันยืดหยุ่นดีขนาดไหนก็ไม่ได้กระดอนกลับมาที่เดิมใช่ไหมครับมันต้องมีการสูญเสียพลังงานไปใช่ไหมครับ ลองคิดดูดีๆนะเห็นไหมครับเมื่อสูญเสียพลังงานไปมันจึงไม่กลับมาที่เดิมใช่ไหมครับ มันก็ มาแค่ หนึ่งจุดสี่ นะครับไปไม่ถึงสองเมตรแน่นอน นี่คือ ระหว่างที่นักเรียนทำข้อสอบนะครับให้นักเรียนนึกถึงหลักความเป็นจริงไปด้วยนะครับแล้วก็จะเรียนอย่างสนุกสนานครับขอบคุณที่ติดตามครับ